สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแม่ย่าซอมนะครับ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ วัดแห่งนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับผม มาที่นี่ครั้งแรกนะครับ วัดแม่ย่าซอม ฝั่งด้านซ้ายนี้จะมีธารน้ำตกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นธารน้ำตก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา ทำบุญนะครับ ตรงนี้จะเป็น พระพิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศ องค์พระพิฆเนศ อันนี้เป็นช้างสามเศียรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบุญ35 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศกันนะครับผม
แก้วสีแดงใช้ปฏิฐานประโยชน์เหรียญเข้าบาตร พระโบเข็มนะ แก้วสีดำอธิษฐานขอพร
<laughs> วัดแม่ย่าซอม อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็อยู่ ติดถนนเลยนะครับ อยู่ริมถนนเลย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุด คนก็มาทำบุญ กันพอสมควรนะครับ เราก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมไปรอบๆนะครับ เดี๋ยวค่อย
แม่ย่าซอมด้านใน
ได้มาถ่ายภาพนิ่งนะครับ
เก้าอี้แดงไปที่เก้าอี้สีเหลืองนะครับมาวัดแม่ย่าซอมก็จะได้ขอพรแม่ย่าซอมนะครับ ลูกแก้วสีแดงได้มือร่วมอธิษฐานและโยนเหรียญเข้าบาตรลูกแก้วสีดำยกสองครั้ง ครั้งแรกให้เบาครั้งที่สองให้หนักนะ ด้านบนศาลาการเปรียญนั้นอยากไหว้ขอพรพระเสร็จแล้วเข้าด้านในขอพรแม่ย่าซอมนะครับ
อิมานิมะยัง ภันเต จีวรานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จีวรานิ สังฆทานานิ
ตรงนี้นะครับจะเป็นแม่ย่าซอมนะครับ
สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมสังฆทาน ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร พร้อมสังฆทาน ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ตรงด้านนี้จะเป็นวิหารเทพนะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เสด็จย่าซอมนะครับตรงนี้
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
5
อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะมี ประชาชนมา ท่องเที่ยวมาไหว้ขอพรนะครับ มาทำบุญ ตอนนี้อากาศดีนะครับแดดไม่ร้อน ลมเย็นสบายๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระราหูองค์ใหญ่ ที่สุดในโลกนะครับ การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ มีการก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ การก่อสร้างยังมีเรื่อยๆนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ สำหรับวัดแม่ย่าซอมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ